วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมนะครับ by จารย์เฉิน เล่าข่าวนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับหยิบยกมา 2 คู่ก็เป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมหรือการคุยก่อนเกมก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยนะครับ ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับคู่แรกก็คือรอบชิงชนะเลิศครับ FA คัพอังกฤษนะครับระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะ เจอกับทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนหนึ่งคู่นะครับเวลาตี 2ตรงนะครับก็คือราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเจอกับเบติสนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่หลักคู่แรกวันนี้เลยดีกว่าซิตี้เจอกับแมนยูนะครับ คู่นี้ครับสถิติโดยรวมในการเจอกัน 10 เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับซิตี้ชนะไป 7 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ 3 เกมหลังสุดที่เจอกันซิตี้ชนะรวดนะครับแล้วก็เจอกันในฤดูกาลที่แล้วรอบชิงชนะเลิศครับเป็นซิตี้ที่ชนะไป 2-1 ครับในลีกฤดูกาลนี้นะครับไปกับซิตี้ชนะ2เกมรวดสกอร์รวม6-1นะครับก็ยูไนเต็ดยิงกลับมาได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองเสียไป6ประตูจาก2เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับ ซิตี้ฟอร์มโดยรวมตอนนี้5เกมหลังสุดที่ผ่านมาไร้พ่ายครับชนะ5เกมรวดครับแล้วก็แต่ละเกมชนะขาดได้แบบสบายๆนะครับเจอสเปอร์ 2-0 นะครับเวสต์แฮม 3-1 แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลพวกเขาก็คว้าแชมป์ได้ในบ้านด้วยนะครับ ส่วน เกมในบ้านอันนี้ไม่ต้องไปดูก็ได้นะเพราะวันนี้เล่นกันที่สนามกลางนะครับซิตี้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่น่ากลัวมากนะครับเพราะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาไม่ได้ไปแล้วครับทำให้ถ้วยนี้เป็นถ้วยสุดท้ายนะครับ ในประวัติศาสตร์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่เคยมีใครคว้าแชมป์ เอฟเอคัพได้ติดต่อกันนะก็ถ้าเกิดซิตี้ทำได้น่าจะเป็นทีมแรกเลยนะครับผมนะ ส่วนแมนยูนะครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างแย่แพ้พาเลซ 4-0 อาร์เซนอล 1-0 นะครับแต่ว่า2เกมหลังสุดก่อนปิดฤดูกาลนะครับ ชนะทั้ง2เกมรวดเลยสกอร์รวมว่า5-2 ชนะไบรตันนัดสุดท้ายไปที่ 2-0 พอฮอยลุนก็กลับมายิงได้นะครับ เกมนี้ ปัญหาหลักๆของแมนยูก็คือในเรื่องของเกมรับแล้วก็ตรงกลางครับส่วนซิตี้โอ้โหมัน perfect ทุกตำแหน่งครับแต่ว่าผมว่าซิตี้เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเรื่องเกมรับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมแล้ววันนี้เนี่ยผมว่าซิตี้มันยังดูเหนือกว่านะครับ ในเรื่องของ line-up ตัวจริงวันนี้ครับเริ่มจากทางฝั่งของแมนยูก่อนนะครับผู้รักษาประตูก็โอนาน่านะครับส่วน แนวรับนะผมก็จะมีวันบิซาก้ายืนแบ็คขวานะครับดาโลยืนแบ็คซ้ายแล้วก็หลัง2คนครับถ้าเกิดมาชุดนี้ผมว่าโอเคอยู่นะครับก็คือวารานยิโก้กับมาติเนสนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับกลางรับ2คนจะมีคาซิเมโร่กับไมนูนะครับแล้วก็แนวรุกจะมี ทางฝั่งบูโน่เฟรนเดสนำทัพผมแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นกรานาโชนะครับส่วนรับเป้าเป็นฮอยลุนนะครับส่วนมาคัสแรชฟอร์ดก็ต้องลุ้นนะแต่ผมเชื่อว่าเกมใหญ่แบบนี้เนี่ยเทนฮากน่าใช้แรชฟอร์ดนะครับ ส่วนทางฝั่งของซิตี้ครับ ก็ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นออเตก้านะครับแต่อาจจะเป็นเอริสันก็ได้นะครับส่วนแนวรับนะครับก็จะมีกวาริโอนะครับคนนี้ก็ฟอร์มดีมากครับยิงทุกนัดนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับ มีรูเบนดิอาร์นะครับอาคันชีวอลเกอร์นะครับหรือจะเป็นนาธานาเก้ก็ได้นะครับพี่เรานะครับ ส่วน 2 คนกลางรับนะมีโควาซิชยืนคู่กับ โรดรีนะครับ พอ 2 คนนี้ยืนคู่กันผมว่าบอลตรงกลางมันค่อนข้าง smooth นะครับ ส่วนแนวรุกครับจะมีเดบรอยฟิลโฟเดนแบร์นาโดซิลวาหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบราวฮาลันนะครับก็คือ11ตัวจริงอันนี้เนี่ยยังไม่ 100% นะครับแต่เขาคาดมาว่าประมาณนี้นะครับแต่ คนที่มีแน่ๆนะครับเอาเกมรับเลยนะรูเบนดิอาร์ตวาริโอวอลเกอร์โรดรีเดบอยซิวาโฟเดนฮาลันเนี่ยผมว่าชุดนี้มีแน่นอนส่วนโควาซิชอาคันชีหรือผู้รักษาประตูอย่างโอเตต้าเนี่ย ก็อาจจะต้องลุ้นก่อนนะครับว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่ไม่น่ามีอะไรพลิกโผนะผมอาจจะ มันก็ประมาณนี้แหละถ้าเกิดจะมีสับเปลี่ยนก็อาจจะเป็นคน2คนนะครับ คู่นี้ครับเรทเปิดมาให้ซิตี้ชนะขาดถึง2ลูกถามว่ามันทำได้ไหมผมว่าวันนี้ซิตี้น่าจะทำได้นะครับคือเกมบิ๊กแมตช์ก็จริงนะครับแต่พอเราดูคุณภาพโดยรวมที่ผ่านมาครับแมนยูเวลาเจอซิตี้โดนยิงขาดทุกนัดเลยนะครับแล้วเกมนี้เกมใหญ่ก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าความเด็ดขาดจะอยู่ที่แมนซิตี้ฮะอยู่ที่แมนซิตี้และสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ส่วนหนึ่งคู่ครับเป็นนัดสุดท้ายลาลีกาสเปนนะครับเป็นมาดริดเจอกับเบติสครับบอลคู่นี้เปิดมามาดริดชนะขาดถึง3ลูกเลยนะครับถ้าเกิดชนะ2ลูกได้แค่หูนะครับ สองเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเล่นในบ้านของเบติสทั้ง2เกมเลยนะครับเสมอทั้ง2เกมรวดนะ 0-0 แล้วก็ 1-1 เกมวันนี้กลับเล่นในบ้านของมาดริดครับ แล้วก็ข่าวร้ายนะครับสำหรับฝั่งของด้านเบติสวันนี้จะไม่มีทางฝั่งของ สโก้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยคะแนนสูงสุดในทีมเรอัลเบติสนะครับ ส่วนมาดริดครับในเกมล่าสุดปล่อยจอยนะครับไปเสมอกับเบียริวมา 4-4 ก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มโหดครับถล่มอาราเบสมา 4-0 นะครับแต่ว่าสถิติยังไร้พ่ายอยู่นะในช่วง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับเสมอ4เสมอ 1 ชนะไป 4 นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านชนะมา 4 เกมติดครับ 5-0 2-1 3-0 3-2 นะครับ ส่วนเบติสก็เกมล่าสุดแพ้โซซิดัดไป 0-2 นะครับ เกมนอกบ้านล่าสุดก็เสมอกับรัฐพม่า 2-2 นะ โดยรวมแล้วก็เป็นรองมาดริดแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับถึงแม้ว่าจะคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านเกมสุดท้ายในฤดูกาลนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่เบเนเบลนะครับ37 เกมที่ผ่านมาของทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสผมอันดับที่ 7 นะครับ ก็ชนะ 14 เสมอ 14 แพ้ 9 ยิงได้48ยิงได้48 นะครับเสีย 45บวกอยู่ 56 คะแนนนะเมื่อกี้อะไร48อะไรวะ ขอไปด้วยนะครับพูดผิด ก็ บวกอยู่ 3 ลูกนะผมในเรื่องของลูกได้เสียนะครับ จริงๆตอนนี้ผมอยากไอมากเลยนะผมว่าแสบคอนะครับแต่คือพยายามประคองเสียงตัวเองให้ไม่ไอนะครับ ส่วนมาดริดปีนี้ครับโหดมากนะครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอ 7 ชนะ 29 จาก 37 เกมที่ลงเล่นนะครับยิง 87 ครับเสีย 26 ประตูนะครับ เป็นทีมที่มีเกมรับดีมากนะผมเสียยังไม่ถึง 30 เลยนะครับเสียแค่ 26 ประตูเท่านั้นนะครับแล้วก็ยิงไปแล้วเนี่ย 87 นะคือเกมนี้เนี่ย มีโอกาสยิงแตะถึง 90 ลูกนะครับ นะแต่อาจจะต้องถล่มหน่อยนะครับส่วนคะแนนมี 94 คะแนนนะครับ ถ้าเกิดเกมนี้ ชนะได้อีกนะครับ พวกเขาก็จะมี 97 คะแนนเลยครับ เกือบ100 คะแนนนะครับคือโหโหดมาก ผมว่าปีนี้เนี่ย โอกาสสูงมากเลยนะครับที่นักเตะของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะได้บอลลงดอร์นะครับแล้วก็คงเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ ผมไม่ได้อคตินะผมแต่ว่าด้วยเป็นสื่ออังกฤษนะครับผมว่า มีโอกาสสูงมากนะครับนักเตะอังกฤษเนี่ยนะพอเวลาโชว์ฟอร์มผลงานดีเนี่ย มักจะได้รับ รางวัลหรืออะไรที่มันดีกว่านักเตะชาติอื่นนะครับนะคือก็ลองสังเกตเอาเองผมเชื่อแบบนี้นะครับ โรดี้ฟอร์มดีชิบหายแล้วผมจะไม่มีชื่อเข้าชิงอะไรเลยสักอย่างนะครับ นะในฤดูกาลนี้เนี่ย ก็นั่นแหละครับผมมันอาจจะ ในเรื่องของฟุตบอลนะมันอยู่ที่ความชอบของคนด้วยแหละนะครับ โอเคคู่นี้นะครับผมให้มาดริดชนะขาดได้ 2-0 นะครับส่วนลูกที่ 3 รอลุ้นเอาเองนะครับว่าจะยิงถึงหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมมองว่า 2 ลูกก็ไม่เสียหายอย่างเราก็ได้หูนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฟันธงที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะผมที่สนใจอยากรับทัศนบอลเพิ่มเติมนะครับแอดมาเลยที่ DEP 787นะผมหรือว่า Dev 787นั่นเองนะครับมาเจอกันได้ในกลุ่ม VIP คืนนี้บอลเยอะครับเดี๋ยวให้กันแบบหลายๆคู่เลยนะครับแล้วมาเจอกันในกลุ่ม VIP นะผมสวัสดีครับ